คือหนูอยากไลฟ์วันเกิดมากหมายถึงแบบ วันเกิดปีที่แล้วอะก็คือหนูเปิดตัวมาใช่ปะหนูก็แบบพูดพูดว่าแบบอุ้ยมันจะเข้าแอปทันไหมแบบว่าอยากไลฟ์ในวันเกิดแต่สรุปคือมันไม่ทัน ก็เลยไม่ได้ไลฟ์ในวันเกิด ไม่ได้แบบคุยกับทุกคนในวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็เข้าไปอ่านที่ทุกคนอวยพรนะ บอกว่าเออปีนี้เราก็น่าจะแบบ ได้ได้ไลฟ์ละ คาดหวังสีเสื้อทุกคนชอบชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนชอบแน่ๆทุกคนชอบสีนี้แน่ๆ ทุกคนชอบสีนี้แน่ๆ อืมเป็นสีที่ ง่ายทุกคน ชอบชมพูบานเย็นโอ้ <laughs> ทุกคนเอาจริงเหรอชอบชมพูเหรอ <laughs> ชอบชมพูเหรอถ้าชอบชมพูหนูจะทำชมพูให้ <laughs> เฮ้ยผมเชื่อคนง่ายนะเอางี้ ชมพูนะ พูดแล้วนะ ชมพูนะ <laughs>